เพราะเราคิดตามกระแสชาวโลก เชื่อตามที่เขาพูดกัน เขาโฆษณากัน คิดว่า โอ้เราได้นั่น เราได้นี่ เรา ได้วัตถุ อย่างนั้นอย่างนี้ ชีวิตเราจะสมบูรณ์ ชีวิตเราจะดีขึ้น ถ้าเราไม่ดูด้านในเนี่ยเราอาจจะยังเชื่ออยู่ แต่พอเราดูความทุกข์ความสุขภายในจิตใจเป็นประสบการณ์ตรง ดูว่าทุกข์เกิดขึ้นเพราะอะไรบ้าง ทุกข์ดับไปเพราะอะไรบ้าง สุข คือมาอยู่กับความจริงของชีวิต โลกที่เป็นจริงคือเรื่องความทุกข์ความสุข เหตุให้ทุกข์เกิด เหตุให้ทุกข์ดับ เหตุให้สุขเกิด เหตุให้สุขดับ อันนี้จะไม่ได้ดูที่ไหน ไม่มีตำราที่ไหน ไม่มี มันนอกจากจะดูในใจตัวเอง ใช่ไหม พอเราเห็นกิเลส โอ้ นี่ที่เรียกว่ากิเลส มันเป็นอย่างนี้เอง โอ้ มันเกิดอย่างนี้ มันมีผลต่อสุขภาพ คุณภาพ สมรรถภาพจิตอย่างนี้เนาะ โอ้ นี่ที่เรียกว่าสติ โอ้ นี่เรียกว่าสัมปชัญญะ โอ้ นี่เขาเรียกว่าความปราโมทย์ โอ้ นี่เขาคือปิติ โอ้ นี่แหละก็คือสุขที่ว่านิรมิสสุข ไม่มี สิ่งมากระตุ้นมันก็สุขได้ คือเรียนรู้ศึกษา ฝึกตนภายใน ชีวิตเปลี่ยนเลย สิ่งที่ อยากได้ในชีวิต สิ่งที่อยากทำได้ในชีวิต เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนเพราะทฤษฎี เพราะความเชื่อ แต่เปลี่ยนจากสิ่งที่มองเห็น เมื่อเรา ให้เวลากับตัวเอง มองด้านไหน เรียนรู้จากด้านไหน เรียนรู้จากของที่ปรากฏชัดในปัจจุบัน นี่เราถือว่าการดำเนินชีวิต ที่เกิดจากการดูความจริงของกายของวาจาของใจโดยไม่ต้องเชื่อใคร แต่เอาคำสอนแม้แต่ของพระศาสดาของเรา เป็นเครื่องมือ เป็นแผนที่ แล้วเป็นสิ่งที่เราเอามาทดลอง